อ้าวครับวันนี้นะครับเราจะมา คุยเรื่องการแต่งกิ่งขนุนนะครับนะ อันนี้คือขนุนนะครับ ก็อายุก็ หลายเป็น10 ปีแล้วครับนะต้นนี้นะครับนะก็จริงๆก็ได้ผลนะครับนะได้ผล นะแต่ปัญหาก็คือลูกมันจะเน่านะครับนะเราจะเห็นลูกที่มันเน่าที่มันตกดินนะครับ นะอันนี้ลูกที่มันตกดินแล้วนะที่มันเน่านะครับ อันนี้เราก็จะ นะ ดูว่าอันนี้เรามีการแต่งกิ่งไปนะครับนะเราก็จะมีตัดยอดดอกนะครับ เพราะว่าที่กิ่งยอดมันสูงนะครับหรือเราต้องการไม่ให้สูงไปกว่านี้ เพราะว่าเวลาจะห่อนะเวลาจะห่อเวลาจะเก็บลูกมันก็จะลำบากนะครับนะลำบากในการปีนนะครับดังนั้นเราก็จะมีการ ตัดให้มันแผ่วด้านข้างนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่เราห่อไว้แล้วนะครับนะ กันแมงวัน มาเจาะนะครับมาเจาะลูกสมัครก็จะไม่ได้กินนะจะเสียนะครับเราก็จะห่อด้วย กระสอบปุ๋ยนะครับ มัดปากให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือจะกันแมงวันทองนะครับ ที่จะทำให้ขนุนเราไม่สมบูรณ์นะครับ นะนี่เราก็มีการห่อไว้นะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามผลนะครับว่า พอมันโตขึ้นแล้วนะครับ ลูกจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คิดว่า น่าจะได้ผลนะครับนะเพราะว่าเรามีการ ควบคุมตรงแมลงนะครับ เราไม่ได้ฉีดยานะครับ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการเอากระสอบห่อไว้นะครับ เพื่อให้ แมลงวันไม่ให้มาเจาะนะครับ มาเจาะเนื้อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันต่อไปนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ